ลองดูแรงเป่าก่อน แล้วก็มาดูแรงดูด ลองดูดถั่วเขียวหน่อย ดูสิ มันสามารถดูดถั่วเขียวเข้าไปทั้งหมด ในเครื่องดูดฝุ่นเต็มเอียดเลย
เพื่อนๆคนขับรถที่ยังไม่มีเครื่องดูดฝุ่นในรถ เร่งไปซื้ออันนี้เถอะ ไม่รีบซื้อตอนนี้จะไม่ได้ราคาถูกแบบนี้อีกแล้ว มันไม่ใช่แค่เครื่องดูดฝุ่นเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องเป่าฝุ่น ปั๊มลมดูด พัดลมสำหรับตั้งแคมป์ได้อีกด้วย เปิดเครื่องด้วยปุ่มเดียวก็ใช้ได้ทันที คุณคิดว่ามันแพง ซื้อตัวเดียวแถม 9 เมื่อได้รับของครบ 9 ชิ้นแล้ว ยังแถมกระเป๋าจัดเก็บระดับไฮเอนด์ เครื่องเดียวใช้ได้หลายอย่าง และราคาก็ถูกมาก
ฉันไม่คิดว่าเครื่องดูดฝุ่นในรถยนต์จะทำได้ถึงขนาดนี้ ตอนแรกตั้งใจจะไปซื้อเครื่องดูดฝุ่นแบรนด์ดัง แต่พอเห็นตัวนี้ ฉันพบว่าคุณภาพของมันไม่ได้ด้อยกว่าแบรนด์ใหญ่เลย อันดับแรกคือการออกแบบมุมฉากของมัน จับสบายมือใช้งานง่าย มีหัวต่อหลากหลายเช่นปั๊มลม หัวดูด พัดลม เครื่องเป่า สิ่งที่พวกนั้นทำได้ มันก็ทำได้เช่นกัน ยังมีของแถมหลายอย่าง และราคายังถูกกว่าแบรนด์ดัง สำคัญคือคุณภาพยอดเยี่ยมมาก ให้ประสบการณ์ที่แตกต่างในราคาที่ต่ำมาก ใครสนใจ คลิกที่มุมขวาล่างของวิดีโอเพื่อซื้อสินค้ารุ่นเดียวกันได้เลย